พี่บิวพี่บิวพี่บิวพังอีกแล้วพังอีกแล้วพังอีกแล้ว Marshall พังอีกแล
อื้
ว
มมาอีกแล้วเหรอไอ้หอยวันนี้นำอะไรมาเนี่ย
Willen
Willen มันเป็นอะไรเนี่ย
มันเปิดไม่ติดอ่ะ
เปิดไม่ติดโอ้
ใช่
ยอยากจะบอก
ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม
ซ่อมได้รุ่นเนี้ยโจเจอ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 โคตรเยอะจะบอกให้
ใช้เวลานานไหมใช้เวลานานไหม
ถ้าเป็นรุ่นนี้ขอเวลา สามถึงห้า วันเดี๋ยวตรวจเช็คหนึ่งถึงสองวันจะแจ้งอาการแล้วก็ราคาที่ชัดเจนไปให้ทราบนะ
ใช้อะไรแท้แน่นะ
อะไรแท้แน่นอน
แน่นอนนะไม่โกงนะ
อืมช่าง ช่างร้านเราอะมีประสบการณ์งานซ่อมมากกว่า ยี่สิบ ปีดูนั่งอยู่เนี่ยอืมเห็นไหม อืมเห็นไหมเนี่ยมั่นใจได้การแกะ Marshall นะละเอียดแน่นอนตัวเครื่องนะมาสภาพแบบเนี้ยกลับไปก็เหมือนเดิมไม่มีร่องมีรอยเนียบ
โอเคฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ไปโหยแจ้งลูกค้าไปเลยซ่อม
ลูกค้าบอกว่า Willen เครื่องนี้ใช้งานอยู่ปกติทุกวัน หลังจากนั้นก็เก็บตัวเครื่องไว้ค่อนข้างนาน พอจะนำมาเปิดใช้งานดันเปิดไม่ติดซะงั้นก็เลยเข้ามาที่หน้าร้านของเรา พอตัวเครื่องมาถึงที่หน้าร้านของเราแล้ว ช่างก็จะได้นำตัวเครื่องมาแกะภายในเช็คดูว่ามันเป็นที่อะไร เบื้องต้นก็จะนำก้อนแบตออกมาก่อน พอนำก้อนแบตออกมาแล้วก็จะเช็คดูตัวบอร์ดเลยที่จะมีอาการเสียหลักๆ ใช้มิเตอร์ตรวจเช็คหาลายวงจรเพื่อหาจุดเสียก็พบว่าตัวบอร์ดมีปัญหาอยู่ มีอุปกรณ์ในวงจรชาร์จช็อตอยู่แก้ไขเปลี่ยนให้ใหม่ตัววงจรกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมประกอบตัวเครื่องกลับส่งงานลูกค้าได้เลยสำหรับเครื่องนี้ ตัวเครื่องกลับมาเปิดติดใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้ว และร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นที่เดียวเลยนะครับติดกับข้างห้างแฟรี่ตรงข้ามร้านทองแม่ทองพูนลูกค้าท่านใดต้องการอยากจะส่งลำโพง Marshall มาซ่อมก็ติดต่อร้านแม่อัพสตูดิโอของเราได้เลยนะครับ